สวัสดีครับอ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องใครนะครับที่ต้องการจะใช้ Affiliate นะครับ แล้วต้องการที่จะใช้เอ่อ Affiliate นะครับ ต้องการที่จะใช้ Affiliate ใช่ไหม แต่ว่าเราจะโพสต์สินค้าลงใน Affiliate นะครับ เราต้องการที่จะใช้ Affiliate Facebook เราต้องการที่จะทำอย่างไรบ้างครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า วิธีการใช้ Facebook อย่างไรนะครับว่าว่าไม่มีปุ่ม Facebook เนี่ย แต่ว่ามันต้องการใช้อย่างไรนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะโพสต์สินค้า โพสต์รูปภาพลง Facebook นะครับ แต่ว่าเราจะขายของลง Facebook อย่างไรให้มีคนเพิ่มผู้ติดตามใช้โปรโมทยิง ad โฆษณา Facebook นะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ Facebook นั่นเองนะครับ มันก็จะตามนี้เลยนะครับนะ อ่า ก็คือนะฮะก็คือวิธีการทำนะฮะ มันก็ต้องทำอย่างไรนะครับนะ ก็คือวิธีการทำเนี่ย เราก็ต้องใช้วิธีความเสี่ยงนะครับนะ ก็คือวิธีการทำนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับนะ อ่ะก็คือวิธีการทำนะครับ เราก็ต้องใช้เอ่อการยิงโปรโมทนะครับ ยิง ad โฆษณาการกดถูกใจ การกดผู้ติดตาม การกดโฆษณานะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ การกดผู้ติดตามก็จะตามนี้กันเลยนะครับ วิธีการกดเนี่ย มันต้องทำอย่างไรนะครับนะมาเรามาดูเลยนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับนี่ก็กดการกดอย่างเป้าหมายเนี่ย มันก็ต้องทำอย่างไรนะครับ นะ เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเนาะมันทำอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ผมไปดูกันเลยครับ อ่า ว่าวิธีการกดมันต้องทำอย่างไรนะครับ นะมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการไปเอาสินค้าที่เราต้องการที่จะโพสต์นะครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่ Facebook นะครับ อ่า พอเรามาเสร็จนะครับ เราก็เข้าไปที่คำว่า เราเข้าไปที่คำว่าจุดโปรไฟล์นะ เราเข้าไปที่คำว่าโปรไฟล์เลยนะครับ อ่า สมมติเรามีเออเพจใช่ไหม เราเข้าไปที่เพจของเรานะครับ อ่า เพจของเรานะครับ เพจของผมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเรายังยังไม่มีเพจนะ อ่ะ อย่างเช่นเรามี Facebook ใช่ไหม เราเข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ อ่า Facebook ของเรานะครับ เราก็สร้าง Facebook ขึ้นมานะครับ อ่า สมมุติรูปภาพนะ เรากดไปที่คำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใส่รูปภาพนะครับนะ เราก็ใส่วิดีโอนะครับ ที่เราต้องการที่จะโพสต์นะครับ สมมุติเราใส่วิดีโอนะครับ สมมุติเราใส่รูปภาพนะครับนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใส่วิดีโอนะครับนะ ใส่วิดีโออย่างเช่นซูโม่นะครับนะคะ อ่า ก็คือวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือรูปภาพนี้เลยไม่ใช่วิดีโอนะ อ่า วิดีโอเนี่ย ไม่ใช่วิดีโอนะครับ หมายถึงว่ารูปภาพนะ อ่า ก็คือ เอ่อซูโม่นะครับ ขนมซูโม่นะครับ ขนมซูโม่ ขนม ซูโม่ คุกกี้ and cream and cream อร่อยอร่อย ราคา สามสิบบาท ใครสนใจ ก็ ใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับ ก็ทักมาเลย อันเนี้ยก็คือเราใส่มาเลยแบบนี้ก็คือมันก็จะตามนี้เลยนะครับ หมายความว่าถ้าเราใส่ที่อยู่ด้วย มันก็จะตามนี้เลยนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราใช้ affiaet กับ TikTok เนี่ย มันก็จะตามนี้เลยนะครับ อ่า ก็คือเราใช้แบบนี้นั่นเองนะครับ มันก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเราโพสต์ขายของนะครับ ไม่ได้โพสต์อะไรผิดกฎหมายนะครับท่านผู้ชม มันก็จะตามนี้เลยนะครับ อันนี้เราจะไม่โพสต์ให้ดูเลยนะครับ อันนี้เราจะไม่ใส่ที่อยู่ให้ดูเลยนะครับ อ่ะ เรากดที่คำว่าถัดไปนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ อ่ะ เราจะใส่เอ่อ ใส่กลุ่มอะไรไหมนะครับ ใส่กลุ่มอะไรไหม เราก็ใส่เพื่อนใส่โพสต์นะครับ กดที่โพสต์เลยนะครับ อ่ะ มันก็จะโพสต์เองอัตโนมัตินะครับ อ่ะ นี่ครับ เห็นไหม อันนี้การยิงคนเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับ อ่า นี่เห็นไหมนี่ครับ เนี่ยถ้าเราโพสต์เนี่ย มันก็จะตามนี้เลยนะครับ อ่ะ โอเคไหมครับ ถ้าเราสมมุติเราเปิด TikTok ขึ้นมานะ เราเปิด TikTok ขึ้นมา มันก็จะตามนี้กันเลยนะครับ เราเปิด TikTok ขึ้นมานะครับ โอเคไหมครับ เราเปิด TikTok ขึ้นมานะครับ แล้วเราแคปอันนี้ไปด้วยนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อย่างเช่นอาหารหมาเราขายเออขนม มันก็จะตามนี้เลยนะครับ เราโพสต์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ อ่า นะครับนะ อ่า โอเคไหม มันก็จะเป็นบัณฑิตที่เราสอนนะครับ หรือว่าเราขายรองเท้านั่นเองนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่ะ ใครสนใจก็ทักมาเลย ก็ทักมาเลย แบบนี้นะครับนะ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับนะ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับนะ แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าการโพสต์นะครับ ไม่ใช่การเอามาเล่นๆนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับนะ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า เขาเรียกว่าเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็มาสรุปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ก็จะไม่ยากเลยนะครับนะ อ่า ก็คือวิธีการทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ยากนะครับ ต่อท่านผู้ชมนะครับนะ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ ลองไปดัดแปลงใช้งานกันดูนะครับ สำหรับวิธีการทำยิงแอดโฆษณาก็จะไม่ยากเลยใช้บัตรเดบิตของธนาคารอะไรก็ได้ หรือใช้บัตรเดบิตของ True Wallet ก็ได้ในการยิง นะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ หรือใช้บัตรเดบิตของเป๋าตังเปของธนาคารอะไรก็ได้ นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราสมัครบัตรเดบิตของเป๋าตังเปก็ได้นะครับ ไปดูคลิปการสมัครได้เลยนะครับ อ่า เราจะสมัครก็ได้ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อ่ะ ก็คือไปดูคลิปช่องของคนอื่นนั่นแหละครับ ก็จะตามนี้เลย นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ก็ มาสรุปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ